สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Sevenshop นะครับ อ่าวันนี้นะครับเรามีหูฟัง Tws มาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้นะครับวันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ มาจากแบรนด์ KZ นะครับหรือ เค ซี นะครับแล้วแต่จะอ่านนะครับ รุ่น Z หนึ่ง นะครับตัวนี้ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบรนด์ KZ นะครับเขาดังเรื่องหูฟังมานานแล้วล่ะนะแต่ว่าลายการผลิตพวกหูฟัง Tws เนี่ยเขาเพิ่งมาทำสัก สอง ปีอะไรที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มีรุ่นสร้างชื่ออยู่หลายรุ่นนะครับ ที หนึ่ง อี สิบ อะไรพวกนี้นะครับดังอยู่ของเขาอยู่แล้ว ทีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าจะออกมาหลายรุ่นมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะเริ่มสั่งมาทางร้านจะเริ่มสั่งมาขายแล้วนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะมีทยอยมาหลายๆรุ่นนะครับ ผม list ไว้หลายรุ่นแล้วล่ะมันทยอยทยอยมานะครับ ก็วันนี้มาก่อนรุ่นแรกนะฮะก็เลยเอามาให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Z หนึ่ง นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เรามาดูกันก่อนที่กล่องกล่องก็จะแพ็กเกจเป็นเรียบๆเงี้ยไม่มีอะไรนะฮะเป็นกล่องขาวๆเหมือนกับเขาอาจจะใช้กล่องเนี้ยในหลาย ๆ รุ่นนะ ผมเดาว่านะฮะเพราะตัวกล่องเนี่ยจะไม่ได้พิมพ์รุ่นอะไรไว้ชัดเจน คือเป็นกล่องขาวๆธรรมดา แต่ว่า ตัว plate รุ่นหรือว่าสติกเกอร์บอกรุ่นเนี่ยครับก็จะเป็นสติกเกอร์ติดอยู่ด้านในกล่องนะฮะ เป็นแบบนี้ไปเลยนายว่ากล่องอันนี้อาจจะ ถูกใช้ในหลายหูฟังหลาย ๆ โมเดลนะครับเขาก็เลยทำกล่องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ติดสติกเกอร์บอกรุ่นอยู่ด้านข้างเอานะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นนี้นะฮะนี่ก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันครับ ก็จะมีคู่มือหนึ่งอันนะครับ คู่มือเนี่ยเขาก็ทำมาดีนะฮะเขาทำมาเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้วิธีการใช้ อันนี้warranty ต่างๆ อันนี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อเข้าไปดู Product ของเขาได้ในเว็บไซต์นะฮะ นี่ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ นี่สำหรับส่วนคู่มือแล้วก็มีสายชาร์จแบบ สั้นๆให้หนึ่งอันนะครับ รวมถึงจุกยาง อีกสองคู่นะครับ ก็ทั่วไปนะฮะอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวตลับหูฟังนะครับ ตลับหูฟังเนี่ยก็ออกแบบมาสวยดีนะฮะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมคล้ายๆ คล้ายๆ Mi Air สองนะฮะประมาณนี้ นะครับ สี่เหลี่ยมประมาณนี้นะมือผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ รูปทรงก็จับถนัดดีนะครับ ตัวตลับเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับ จะมีโลโก้ อ๋อตัวตลับนะครับ เป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะทำด้านๆมานะครับ ทำผิวด้านมาทั้งตัวเลยงานประกอบก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยเขาเซาะร่องลงไปเลยนะครับ เป็นแบบเนี่ยนะ เซาะเป็นร่องลงไปเลย แล้วก็ ทำเป็นเงาเงานะครับ ตัวส่วนโลโก้นอกนั้นทั้งตัวไม่มีพิมพ์อะไรเลยนะครับ เรียบมาก ทีนี้ช่องชาร์จก็เป็นแบบ micro ยู เอส บี นะครับ แบบนี้นะฮะ เวลาเราจะเสียบชาร์จตลับก็คือเราเสียบที่ช่องนี้นะครับ นี่คือตัวตลับนะ ทีนี้มาดูส่วนสำคัญของมันกันนะครับ ก็คือด้านในแล้วก็ตัวหูฟังนะครับ อ๋อ ตัวนี้นะครับ มาตรฐานต่างๆ แทนที่ยี่ห้ออื่นเขาอาจจะพิมพ์ไว้ด้านหลังอะไรตรงนี้นะฮะ เขาคงกลัวว่าวางไถๆแล้วมันเลือนนะ เขาก็เอามาพิมพ์ไว้ข้างในนี้แทนนะครับ ก็ยังคงผ่านมาตรฐานเหมือนกับยี่ห้ออื่นเขานะครับ ก็คือมี ซี อี มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็บอกประเทศที่ผลิตนะครับ สเปคจะคร่าวๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวตลับเนี่ยมีความจุ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ Input เนี่ย ห้า โวลต์ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับ ในการชาร์จนะครับ แล้วก็ Output ก็ ห้า โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเองนะฮะ สำหรับการชาร์จตัวหูฟัง ผู้หูฟังแอมป์แบตเตอรี่มันน้อยนะครับ ประมาณ สี่สิบ มิลลิแอมป์ต่อข้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับ เขาจะบอกไว้สองภาษา ก็มาดูที่วัสดุตัวตลับกัน วัสดุตัวตลับภายในตรงนี้เขาก็ทำมาดีนะครับ เขาเป็นอีก plate อีกอันนึง แล้วก็เซาะร่องไว้ให้เวลาแบบปิดหูฟังมาแล้วมันก็จะหลบอยู่ด้านในมันพอดีนะครับ แต่ว่าแทนที่เขาจะทิ้งให้ช่องตรงนี้เป็นโบโบไปเลย ซึ่งมันก็อาจจะดูไม่สวยนะครับ เขาก็อ่าเลยทำอีก plate หนึ่งเนี่ยนะฮะ มาทำให้แบบเวลาปิดลงไปแล้วมันดูแบบเนี่ยนะครับ มันจะตรงช่องแค่ตัวหูฟังไม่เป็นโล่งๆนะครับ ในส่วนของตัวตลับด้านล่างก็มีเขียนยี่ห้อเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เค ซี Acoustic นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของตัวหูฟัง นะครับ ตัวหูฟังเราก็หยิบออกมานะฮะ ต- ตัวนี้ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ของตลับผมแจ้งก่อนนะครับ มันจะมีไฟจุดเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกปริมาณแบตเตอรี่ในในตลับเนี่ยด้วยสีนะครับ สีเขียวก็คือเต็มนะครับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆน่าจะเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนซ็อกเก็ตด้านในหลุมชาร์จก็เป็นแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นขั้วชาร์จ contact ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวหูฟังกัน อ่า ตัวหูฟังเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ chipset แบบพวก Qualcomm แบบพวกรุ่นหูฟังแพงๆนะ เขาจะใช้ chipset น่าจะเป็นของ Realtek นะครับ รองรับ Gaming Mode ด้วยตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้ก็ตัวหูฟังผมลองใช้มาสักพักแล้วนะตัวนี้ ก่อนจะเอามารีวิว เพราะตัวนี้ผมชอบนะ ก็เลยรีวิวละเอียดหน่อย ยี่ห้อนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ซื้อใช้เองหลายตัวแล้ว ก็ ต้องบอกว่าตัวหูฟังเนี่ยเขาจะทำทรงมาเหมือนพวกหูฟังแบบ custom นะฮะ เนี่ยนะครับ ท่านใดที่เคยเคยใช้อาจจะพอเขานึกภาพออกนะครับ คือหูฟังมันจะดูแบบเหมือน เหมือนพวกที่เขาไปทำ custom mold ในในหูฟังในร้านหูฟังนะครับ ที่เขาเอาซิลิโคนหยอด คือมันจะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมเลยดูแบบ ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยสวยแต่เวลาสวมใส่เนี่ยมันแนบชิดกับใบหูมากเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเข้าไปร่องหูด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะ แบบเข้าไปเลย คือคือสรีระแบบตัวหูฟังที่เขาออกแบบมาอย่างเงี้ยนะ มันทำให้แบบ มันสามารถใส่หูฟังได้อยู่ใน position ที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เท่าที่มันจะเป็นไปได้โดยที่โอเคเขาอาจจะไม่ได้เน้นให้ทรงมันต้องสวยมากหรือโชว์อะไรกลมๆใหญ่ๆนะครับ เขาพยายามจะทำให้แบบ ใส่แล้วมันแบบ เข้าไปแนบชิดในรูหูเรามากที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนดีนะ มันทำให้ใส่ค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่าทรงมันจะเข้าเข้ากับรูหู แล้วก็ ทำให้คุณภาพเสียงมันดีขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยสวิตช์ทั้งคู่นะครับ เป็นแบบสัมผัสนะครับ โดยที่เวลาเราจะสั่งงานนะครับ ให้เราแตะที่ faceplate มันตรงนี้นะครับ แตะลงไป นะครับ ในส่วนของตัวหูฟังเนี่ยเขาทำมาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ผิวเป็นแบบมันๆทั้งตัวเลยนะครับ เนี่ยนะครับ พอเราใช้ใช้ไปก็อาจจะมีขี้มืออะไรอยู่บ้างนะครับ มันๆก็เช็ดก็ออกนะฮะ มันจะเป็นเงาๆนะครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ในแต่ละข้างจุกยางที่ให้มาเป็นซิลิโคนแบบขาวขุ่นอย่างนี้นะ ให้มาสามไซส์นะครับ ก็คือ อ่าเล็กกลางใหญ่นะครับ แล้วก็ตัววัสดุค่อนข้างโอเคนะ มันไม่ ใส่ใส่ไว้นานๆไม่ระคายหูมากนะครับ เพราะว่าตัวจุกฟังเนี่ยนะครับ เนื้อมันค่อนข้างนิ่มนะครับ ผนังมันบาง นะครับ แล้วก็ตรง stem เนี่ยน่าจะเป็นทองเหลือง นะครับ แล้วก็มีตะแกรงกันขี้หูอยู่ตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นส่วนของ contact การชาร์จที่อ่าเวลาเราใส่เข้าไปในตลับมันก็จะทำการชาร์จ ในส่วนตรงนี้มันก็ทั่วไปนะครับ เหมือนหูฟังตัวอื่นๆนะครับ วิธีการถอดจุกใส่จุกก็ไม่มีอะไรนะครับ ยัดเข้าไปตรงๆได้เลย นะครับ แล้วก็หมุนๆซะหน่อยก็เข้ารูปแล้วนะครับ เท่านี้เอง นะครับ ทีนี้ก็มาในส่วนตรงนี้ ตรงเนี้ย เขาจะบอกชื่อรุ่นนะครับ Z หนึ่ง แล้วก็มีนี่นะครับ L คือข้างซ้าย R คือข้างขวานะครับ ตำแหน่งที่เขา ใช้บอก หูหูฟัง ตำแหน่งหูฟังข้างซ้ายข้างขวาจะอยู่ด้านบนนะครับ Z หนึ่ง L Z หนึ่ง R แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีเขียนว่า Dynamic ข้างหลังนะครับ ก็คือตัวนี้บอกถึง อ่า driver ที่ใช้นะครับ driver ด้านในนะครับ ว่าเป็นแบบ driver แบบ Dynamic นะครับ หลายๆตัวผมเห็นหลายรุ่นนะครับ บางรุ่นก็เขียนเป็นสองบรรทัดเลย มีแบบพวกไฮบริดอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เป็น driver Dynamic นะครับ เป็นตัวเดียว Dynamic ขนาด สิบ มิลนะครับ ซึ่งใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ สิบ มิลลิเมตรนะครับ คือ ใหญ่ทีเดียวนะครับ ตัว driver นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็น driver แบบใหม่ของเขานะครับ ชื่อ Xun Driver นะครับ ก็คืออ่าเป็น driver ที่ทาง KZ เนี่ยออกแบบขึ้นมาใหม่เลย เพื่อใช้กับหูฟังประเภท TWS อย่างเงี้ยนะครับ โดยในว่าให้เสียงได้ดีที่สุดในขนาดนี้นะครับ คือเขาสามารถทำให้ driver เนี่ยมันเหมาะสมกับตัว ตัวหูฟังรูปทรงมันมากที่สุดนะครับทำให้ ตัว driver มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับตัวหูฟังนะ แต่ว่าเป็น single driver นะครับ เป็นหนึ่ง Dynamic Driver ตัวเดียวแต่ขนาด สิบมิลลิเมตรนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับสเปคคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ วิธีการชาร์จแบตก็ไม่มีอะไรนะฮะ ให้เราใส่เข้าไปแบบนี้ ไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันเต็มมันก็ดับไปเองก็ใช้ง่ายๆเท่านี้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนการเชื่อมต่อหูฟังกันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อหูฟังก็เหมือนหูฟัง TWS ทั่วไปเลยนะฮะค่อนข้างง่ายนะครับ คือให้เราทำการเปิดเมนูบลูทูธขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราหยิบหูฟังออกมาพร้อมกันสังเกตไฟสถานะมันนะครับ มันจะเชื่อมต่อกันเองก่อนเห็นไหมครับ หลังจากที่มันเชื่อมต่อกันเองได้แล้วนะครับ มันจะมีแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ที่จะกระพริบสีแดงฟ้านะครับ ข้างนี้ไม่กระพริบเห็นไหมฮะ ก็คือตัวเนี้ย สถานะตอนนี้ก็คือตัวหูขวานะครับ มันเชื่อมกับตัวหูซ้ายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ให้เราทำการกดเชื่อมต่อที่มือถือเราได้เลยอันนี้นะครับ Z หนึ่ง ปึ๊บ เสร็จเลยนะครับ แค่นี้เอง ตอนเนี้ยหูฟังก็จะพร้อมใช้งานแล้ว นะครับสำหรับหูฟังทีนี้ หูฟังนะฮะ มันมีฟังก์ชันต่างๆอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคู่มือให้ดูเลยละกันนะครับ นี่ผมนั่งดูไปแล้วฮะ ก็คือเขาจะบอกว่าตัวหูฟังนะครับ สามารถสั่งงานได้ตัวเนี้ยอลองแล้วนะฮะ ไม่มีการเพิ่มเสียงลดเสียงขาดแค่ฟังก์ชันเดียวนะครับ นอกนั้นมีหมดเลยนะครับ สามารถ play pause ได้นะครับ เรียกใช้ assistant ต่างๆได้นะครับ เลื่อนเพลงได้นะครับ แล้วก็รับสายวางสายได้นะครับ แล้วก็มี Gaming Mode ด้วยตัวนี้นะครับ หูฟัง KZ ตัวนี้ก็ถือว่าใส่ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบนะครับ มีทุกระบบเลยนะครับ เท่าที่หูฟังยอดนิยมตอนนี้มันจะมีกันนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะพวก Gaming Mode เนี่ยนะฮะ จะเป็นที่นิยมมากในหูฟังหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ รวมถึง KZ ด้วย ซึ่งเขาก็ใส่มาให้ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ KZ รุ่น Z หนึ่ง เนี่ยนะฮะ จะมีเขาเรียกว่า High Performance Mode นะครับ ก็คือ พอเราเปิดโหมดนี้นะครับ มันจะกินพลังงานมากขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะลดอาการ delay ลงนะครับ เป็นแบบ low latency นะครับทำให้ ถ้าเล่นเกมนะครับ ฟังเพลงดูหนังเนี่ยไม่รู้สึกนะครับ น้อย แต่ว่าถ้าท่านใดที่เอาหูฟังบลูทูธไปเล่นเกมเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า อาอาการ delay มันลดลง นะครับ เดี๋ยวผมขอบอกวิธีการเปิดก่อนเลยแล้วกันนะ วิธีการเปิดระบบไอ้ low latency mode หรือว่า high performance mode นะครับ ให้เราแตะที่หูฟังข้างใดก็ได้นะครับ สาม ครั้ง เดี๋ยวผมจะเอาหูฟังอีกข้างมาจ่อไว้ที่ไมค์นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง นะไม่รู้ได้ยินไหมนะ เดี๋ยวผมลองใส่ที่หูก่อน อ่านี่นะครับเป็น standard mode นะครับเขาจะพูดในหูฟังเลย ซึ่งง่ายกว่าการฟังเสียงตืดๆนะครับ เนี่ยนะฮะ มันจะพูดแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันได้ยินไหมนะ แต่ว่าประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดใช้ Gaming Mode นะครับ หรือ High Performance Mode ให้แตะที่หูฟังข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะครับ สาม ครั้งติดๆกันนะครับ มันจะเข้าสู่ High Performance Mode นะครับ โดยที่เขาจะมีเสียงพูดอยู่ในหูฟังเลย ถ้าเราใส่อยู่นะครับ เขาจะพูดว่า High Performance Mode กับ Normal Mode นะครับทำให้ เราสามารถแยกแยะได้ง่ายนะครับ ว่าเราเปิดหรือยังหรือปิดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางท่านอาจจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ จะได้รู้นะครับ ในก่อนหน้านี้มันมีหลายยี่ห้อนะครับ ที่เป็นระบบนี้แต่ว่ามันใช้เสียงแบบติดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะจำยากมากเลย อันนี้เราก็อันนี้ถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะ ผมคิดว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับการ การใช้งานณส่วนนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เราก็มาดูกันว่าตัวหูฟังมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับตัวนี้นะครับมันสามารถปิดเปิดตัวหูฟังแบบ manual ได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะกดปิดหูฟังโดยที่แบบเราขี้เกียจหยิบตลับมาปิดนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเก็บชั่วคราวหรืออะไรอย่างนี้นะครับเขามีฟังก์ชันการกดเปิดกดปิดมาด้วยนะครับเขาบอกว่านี่นะครับให้เราแตะค้างไว้ที่ที่ตัว Touch Key นะครับก็คือตรง Face Plate นี่ครับตรงโลโก้นี่นะครับหกวินาทีนะครับจะเป็นการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าแตะ สาม ครั้งนี่นะครับ จะเป็นการเปิด Gaming Mode นะครับนี่นะครับ after entering the game นะครับ please three time to turn the low latency high performance mode นะครับ ก็คือเราแตะ สาม ครั้งนะครับ จะเป็นการเปิดและปิดตัว high performance mode หรือ gaming mode นะครับ สามารถแตะได้ทุกช่วงเวลานะครับ พอเราแตะแล้วมันก็จะเข้าสู่ gaming mode โดยที่มันจะมีเสียงพูดด้านในเหมือนที่ผมทำให้ดูตะกี้นะ จากนั้นนี่นะครับก็การเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ ใช้แตะ หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าเราแตะ สอง ครั้งนะครับ ที่นี่นะครับ แตะ สอง ครั้งจะเป็นการเลื่อนเพลงนะครับ ถ้าทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการย้อนเพลงกลับนะครับ เช่นกันถ้าทางขวาแตะ สอง ครั้งจะเป็นการเลื่อนเพลงไปด้านหน้านะครับ ก็เท่ากับฟังก์ชันครบแล้วนะครับ แล้วก็แตะค้างนะครับ สอง วินาทีขึ้นไปจะเป็นการเรียกใช้ Siri หรือว่า Google Assistant ต่างๆนะครับ พวก Assist ต่างๆ ก็ถือว่าฟังก์ชันครบถ้วนทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงส่วนของตัวการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็นี่นะครับที่เมื่อกี้ผมแจ้งไว้นะครับ เนื่องจากว่าตัวสถานะไฟของที่ตัวตลับนะครับเขามีอยู่จุดเดียวตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไว้นะครับ สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ ลงมานะครับ เป็นสีส้ม สามสิบ ลงมาเป็นสีแดง ประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆก็คงไม่มีอะไรนะครับสำหรับ KZ Z หนึ่ง ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องเสียงกันนะครับหูฟัง KZ นะครับ ตั้งแต่ผมใช้มาทุกรุ่นนะ ต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังสายหรือว่าตัวหูฟังบลูทูธเนี่ย เสียงที่ได้เนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจเกือบจะทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ โดยที่ character ของ KZ เนี่ย เท่าที่ใช้ใช้มานะครับ หูฟัง KZ จะเป็นหูฟังสไตล์ฟังสนุกนะครับ คือว่ามีเบส มีกลาง มีร้องเวทีเสียงไม่ลึกนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะฮะ เบสเนี่ยจะจัดว่าอยู่ในเกณฑ์เยอะนะครับ แต่ไม่ถึงกับท่วมแต่ Impact เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเด่นชัดนะครับ คือด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า driver เขาใหญ่มั้งนะครับ ก็คือจังหวะเบสที่มันแบบมันจะต้องกระแทกอะฮะ มันจะมีน้ำหนักในการกระแทกค่อนข้างดีนะครับ เพียงแต่ว่าอ่ายังลงได้ไม่ลึกเท่ารุ่นพวกหลายๆ driver ทั้งหลายที่เคยลองกันมา แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ เมื่อเทียบกับหูฟัง TWS ในเกณฑ์ราคาเนี้ยนะครับ จะว่าไปแล้วในหูฟัง TWS ทั้งหมดที่ผมใช้ใช้มาผมชอบยี่ห้อนี้ที่สุดด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะครับ คือเขาทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างสมราคานะครับ โดยที่ งานการผลิตอาจจะเป็นรองแบบพวกไมโฟหรืออะไรอย่างนี้นะครับ พวกนั้นเขาจะดูแล้วแบบดูสวยกว่าหรืออะไรนะครับ แต่ว่าถ้าในคุณภาพเสียงผมว่าก็ไม่ได้เป็นรองเลยนะ อย่างตัวนี้นะฮะฟังเพลงทั่วๆไปสนุกมากเลยนะครับ เพลงป๊อปเพลงร้องเพลงเพลงร็อกเพลงเอ่อแดนซ์อิเล็กทรอนิกอะไรทั้งหลายนะครับ ด้วยความที่มันมีเบสแล้วก็มีมวลในการ Impact นะครับ มันทำให้ ฟังเพลงค่อนข้างสนุกเพียงแต่ว่าเสียงกลางแหลมเนี่ยยังไปได้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่รวมถึงเวทีเสียงซึ่งซึ่งมันยังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับในรุ่นนี้ก็อาจจะต้องไปวัดกันในรุ่น เอส เอ ศูนย์ แปด ซึ่งเป็นรุ่นท็อปอะไรของเขานะฮะพอดีสินค้ามันยังไม่มาผมก็เลยยังไม่ได้ลองแต่ว่าถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยเทียบกับราคาเนี่ยหูฟังตัวนี้ถ้าผมให้คะแนนก็ต้องประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า เลยนะครับคือแทบจะไม่มีที่ให้ติเลย นะครับสำหรับตัวนี้ ถือว่าเสียงดีมากเลยเมื่อเทียบกับราคาช่วงนี้นะครับคือแบรนด์อื่นๆในราคาใกล้ๆกันผมว่าตัวนี้กินเรียบ นะครับสำหรับ KZ Z หนึ่ง ยิ่งพอมี gaming mode เลยยิ่งน่าใช้เข้าไปอีกนะครับเพราะว่าอ่ามันทำให้มันครอบคลุมในการใช้งานของทั่วๆไปได้ค่อนข้างครบนะครับคือสามารถใช้ฟังเพลงได้เล่นเกมได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้จะจะติดเรื่องเดียวคือแบตเตอรี่ในตัวมันค่อนข้างน้อยนะครับตามสเปคเขาแจ้งมาว่ามันใช้ต่อเนื่องได้ประมาณสองชั่วโมงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ฟังเกินกว่านั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่เราเก็บใส่ตลับมันจะทำการชาร์จ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ KZ Z หนึ่ง ผมเห็นหลายๆ channel เขารีวิวกันไว้เรียบร้อยแล้วล่ะก็ น่าจะเป็นทิศทางเดียวกันนะครับคือส่วนใหญ่ก็จะชม นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ KZ Z หนึ่ง ก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงช่องทางการจำหน่ายต่างๆของเรานะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ